เอาละครับก็มาอยู่ในวันว่างๆของผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาตีบอสเกเลียนกันนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เอาบอสบัก เย็ดเปียด เอาเพื่อน ออกมานี่ออกมานี่ เดี๋ยว ขอใจเกาะสมุไรไปแล้วนะ ซัดนัวๆซัดนัวๆผมไม่มีอย่างรู้นะ เบส vs ราชามังกรเกเลียนนะครับผม ซอยไปซอยไปยาวๆซอยไปยาวๆ ไม่ผ่าโชว์ทิ้ง แล้วเปิดซามูไรมาส่วนมาก monster มันจะตีไม่เข้าเลยนะครับแบบลากมาเป็นพันๆตัวก็ตีไม่เข้านะครับ ถ้าตามผมโป๊ะผมเยอะนี่ดีมากเลยนะนี่ตายแล้ว งอ ก็ ตอนต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็ติดตามชมด้วยนะครับผม บ๊ายบายเดี๋ยวผมลืมพูดหน่อยอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็บอกได้นะครับ เยอะ